อยากให้แฟนขอแต่งงานลองทำตามวิธีนี้นะครับ หนึ่ง พูดเรื่องแต่งงานคนอื่น ทำให้เขาได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งงานเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขากับคุณคบกันมานานแล้วควรมาขอแต่งงานได้แล้วนะครับ สองครับพูดเรื่องอนาคต พูดอ้อมๆเนียนๆความสัมพันธ์ของพวกคุณในอนาคตถ้าเราแต่งงานกัน อะไรประมาณนี้นะครับข้อสามครับ ทำให้เขารู้ว่าเราเหมาะที่จะเป็นภรรยาแล้วนะฮะต้องทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วนะฮะเขาผ่อนคลายเขามีความสุข พร้อมที่จะอยู่ข้างกายเขาตลอดเวลา ไม่ให้ความสัมพันธ์ต้องทะเลาะเบาะเว้นกันนะเมื่อเขารู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วดีสุดๆนะฮะเขาจะเริ่มคิดถึงอนาคตที่มีคุณอยู่ร่วมกันกับเขา นะครับ